สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพ วันนี้ผมเอาข้อคิดมาฝากทุกท่านฟัง ข้อคิดนี้มีชื่อว่า ความอิจฉาริษยา เห็นผู้อื่นรื่นดีมีความสุข ตนเป็นทุกข์คับแค้นแสนสับสน เห็นเขาได้ลาภยศปรากฏตน ตัวอดทนไม่ติดคิดทำร้าย เพราะเป็นเหตุแห่งจิตริษยา เครื่องนำพามาตำทำชิบหาย โลกยอมเข้าคิดคันอันตราย ฆ่ากันตายเพราะริษยาร้ายกว่ายักษ์ ความอิจฉานี้ล่ะครับผม ถ้าหากอยู่ในจิตใจบุคคลใด บุคคลนั้นก็จะหมดความสุข จิตใจไม่สนุก เพราะเอาแต่คิดว่าเขาร่ำรวยกว่าตน เขามีทรัพย์สมบัติ มีรถ มีบ้าน ตัวเองไม่มี ก็เลยหงุดหงิดโมโหไม่สบายเลย นอนไม่หลับกินไม่ลง เพราะอิจฉาล่ะครับ คนที่มีอิจฉามาแทรกซ้อนในจิตใจล่ะครับผม มักจะมองโลกนี้เป็นทุกข์เลย แล้วก็อาจจะทำบาปกรรมต่างๆได้ เพราะความอิจฉา จริงๆแล้วล่ะครับ เราไปอิจฉาเขาทำไมหนอ เพราะทุกอย่างเป็นบุญวาสนาของเขา เป็นบุญที่เขาทำไว้ เขาได้รับดี ก็สมควรตามบุญของเขาต้องได้รับ ใช่ไหม ถ้าเราอยากได้ดี เราก็ต้องทำให้ดี เราก็จะได้ดี ข้อคิดแบบสั้นๆนี้ ผมก็ฝากให้ทุกท่าน เป็นท่านผู้ชมรับฟังและก็เป็นคติธรรม ถ้ามีความผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยล่ะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขสำราญด้วยเถิด สวัสดีครับ